สวัสดีทุกคนกันนี้่ามันนี่กับมะพอ้กับปอยเซ็นเก่าเซนเคยคือเก่ามันนี้กับิีมาอ่านงานให้ฟังคือเก่าเด้อมันนี้มีงานเขามาทั้ง3มงานเลยเป็นงานใหม่ๆเขามาเนาะงานเขามาเหมือนนี่อ่างานที่หนึ่งนี่เป็นงานแม่บ้านถั่วไปเงินเดือนในแมนหนึ่งหมื่นห้าพันบาทบนเห็ดงานในแมนอยู่บ้างใหญ่เนาะในบ้านมีกัน, ас, น money, อส, команд, สองคนบ่ม네ีสัตว์เลี <jobs openings from together> ้ยงเห็ดนาทีทำความสะอาดบ้านถั่วไปสักขาลีผาอันนี้ข้อคนทีมีประสบการณ์แล้วหนึ่งปีเนาะ เดือนหนึ่งจะมีวันยุดหายศีวันถับอุยุตแมนไดโอทีวันละหารอยเดอร์แลงงานที่สองนี่เป็นงานแม่บ้านผีเลี้ยงน้องเงินเดือนแมนหนึ่งหมื่นสี่พันบาทบนเหตุงานนี่แมนอยู่ลำอินทาซอยสิบสี่เนาะในบ้านมีกันสีข้นบ่มีสัตว์เลี้ยงเหตุหนาทีเบิ่งน้องหนึ่งคนอายุสองปีเป็นหลักทุกอย่างเดอ้อและทำงานบ้านน้ำเด็กน้อยกินฟรีอยู่ฟรีกับนายจ้างเดือนหนึ่งก็จะมีวันยุดหายศีวันถับอุยุตก็จะแมนไดโอทีวันละหารอยเดอร์แลงงานสุดท้ายนี่เป็นงานแม่บ้านทั่วไปเงินเดือนแมนหนึ่แม่นนยูปฏิพัท์เาะ ร้อยาในบ้านนี้มีกันอยู่สีคนมีแมวสองตวัวเนาะลักษณะงานก็นคือทำความสะอาดบ้านทั่วไปสักผาลิดผาแต่ว่าอันนี้คือคอคนที่หักแมวเนาะเพราะว่าต้องห้อาหารแมวกินฟรีอยู่ฟรีกับนายจ้างเดือนหนึ่งก็จะมีวันยุ่นหายซีวันถาบยุทธกับแนนไดโอทีวันละหาเอยเด้อสำหรับผู้ใดที่อยากได้งานในซ้มงานนี้สามารถเข้ามากรอกใบสมัครกับทางข่อยได้เนาะอยู่ที่จรันสนิทวงแปดสิถับหนึ่งมาบุถึกสมารถโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดกับทางข่อยได้เลยเนาะ สำหรับวันนี้คอยสิมาฝากงานไว้สั่งดีเดอมือนาคอยจะมาอัปเดตงานเพราะว่าคอยมาอ่านงานถูกมือเดอร์สำหรับวันนี้ไปละบ๊ายบาย